นะ ทิ้งเดรัจฉานวิชามันมีแต่ขวางกั้น พระศาสดาบอกมันมีแต่พาเราไปสองคติคือนรกกับกำเนิดเดรัจฉาน นะเนี่ยเราไม่รู้ว่าโอ้โห เดรัจฉานวิชาเนี่ยมันอันตรายขนาดนี้เราเคยรู้แต่ผิดศีลห้าไปนรกใช่ไหม แต่เราไม่รู้ว่าเดรัจฉานวิชาไปนรกด้วยไง เราก็เลยห้อยเครื่องรางของขลังกันเป็นแถวเลย <laughs> นรกอยู่กับคอเลย โอ้โห นะเออแต่สิ่งที่ขลังจริงๆคืออะไรกายคตาสติ การเอาจิตตั้งอยู่กับกาย เปรียบเหมือนเต่าหดหัวแขนขาไว้ในกระดองฉันใด นะสุนัขจิ้งจอกก็จะทำอันตรายเต่าไม่ได้ นะ ภิกขุพึงตั้งมโนวิตกไว้ในกระดองคือลมการภาวนาฉันนั้นมารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอไม่ได้ ใครตั้งจิตไว้ในกายเสพมากเจริญให้มากเนี่ย <coughs> มารจะไม่ได้ช่อง ใครไม่เสพมากไม่เจริญมากซึ่งกายคตาสติ มารจะได้ช่อง เปรียบเหมือนเอาก้อนหิน หนักๆเวียงลงไปในดินเปียก ก้อนหินได้ช่องในดินเปียกไหม ได้ ก้อนหินมันจะจมลงไปในดินเปียกใช่ไหมนั่นแหละเรียกว่ามันได้ช่อง แต่ถ้า เราเจริญกายคตาสติให้มากทำให้มาก จะเปรียบเหมือนการโยนกลุ่มด้าย ลงไปใน พื้นไม้ที่ทำด้วยแก่นไม้แข็ง กลุ่มด้ายนั้นจะไม่ได้ช่องในไม้กระดาน นั่นคือเจริญให้มากทำให้มากซึ่งกายคตาสติ <coughs> แต่ถ้าไม่เจริญมากไม่ทำมาก มารจะได้ช่องนะเหมือนการโยนก้อนหินลงไปในดินเปียก ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ขลังจริง <coughs> คุ้มครองเราได้จริง เอาจิตอยู่กับกาย นะ กายคตาสติ มีหลายอย่าง เข้าฌานหนึ่งสองสามสี่ก็เป็นกายคตาสติ การเจริญอานาปานสติก็เป็นกายคตาสติ เพราะลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย นะเห็นนะ เนี่ยการรู้อิริยาบถยืนรู้ว่ายืน เดินรู้ว่าเดินนั่งรู้ว่านั่งนอนรู้ว่านอนนี่ก็เป็นกายคตาสติ